Hello everybody, welcome back to our channel. สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเล่นเกม It's Girl นะคะ ว้าว new update It's Girl Cupcake นะคะ มี Cupcake มีรูป Cupcake มีอันนี้ด้วย ว้าว น่ารักจังเลย Gorgeous เราเข้าไปเล่นนะคะ กดคลิกเข้าไปแล้วก็เข้าไปเลย กด skip เพื่อไปต่อ My Little Pony เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าจะเล่นได้ไหมนะเกมนี้ โห น่ารักจังเลย เราเข้ามาช้านะคะ I'm joining late เดี๋ยวเราไปอีกเกมหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไร ดูก่อน โอ้ สวยนะเนี่ย น่ารัก What is อ๋อ Like the game, favorite the game เกม อ๋อ เกมชุดใหม่ ว้าว it's a new game. Reward. Can you do fail? อ๋อ What is for? Like the game two thousand two hundred star เอ่อ diamond favorite the game John R Roblox game came ดูหน้า เกมไม่ได้นะ แปลก น่าจะเคมแล้ว สิบเจ็ด วินาทีนะคะ จะสตาร์ท จะเริ่มใหม่ เดี๋ยวมาดูในนี้ อ๋อ ยังอยู่เยอะอยู่เลยนะเนี่ย อืม อยากด้อย อยากด้อย นี่คือ โอ้โห เบเกอรี่ เอา green แล้วกัน โหวต green color โหวตสีเขียวนะคะ โหวตสีเขียว อ่า รอก่อนว่าอะไรชนะ โอ้สีเขียวนะคะ เรามาดูกัน เดี๋ยวดู some research น่าจะเป็น green สีเขียว G R E E N D T I อืม โอเค ไปเปลี่ยนสีผิวก่อนนะคะ คิดว่าสีผิวจะเอาสีธรรมดานะคะ แต่ว่าชุดเป็นสีเขียว ขอเป็น number three นะคะ เบอร์สาม อ่า เข้าไปเปลี่ยนชุดก่อน ใส่รองเท้าก่อนดีกว่าเรา ใส่รองเท้า คู่นี้นะคะ คู่ที่สาม ขอเป็นกรีนเข้มนะคะ กรีนกับสีขาว เก็บไว้ กระโปรง อ่า กระโปรงข้างบนนะคะ กระโปรงสีเขียวนะคะ หนึ่งชั้น สองชั้น แล้วก็สามชั้น สามชั้น แล้วก็ได้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ ขอเป็นสีนี้ก็สวยนะ สีเขียว light light เขียวนี่ เออ แต่ว่ามันไม่โอเค เดี๋ยวดูก่อน ขอถอด ไม่ถอดหรอก แต่ว่าเขียวแบบนี้แหละ แต่ว่าเปลี่ยนสี สีเข้มกว่านี้นิดนึง โอเค สีนี้นะคะ เดี๋ยวดูกันหมุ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 นเนี่ยเสร็จแล้ว ถุงเท้า อาจจะเบสิกนิดนึงนะคะ อาจจะดูแบบเรียบง่ายนิดนึง เบสิก ไปหาเสื้อนะคะ อืม อยากได้ชุดนี้ เดี๋ยวลองดู โอ้ sorry โทษทีนะคะ เอ่อ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้แล้วก็ใส่สีเขียว อ่า สีเขียวอ่อน Dress เดี๋ยวดูนะ สีเขียวอ่อน โอ้ไหนขอดูกัน คือหลายตัวมากเลยนะคะ ใส่กระโปรงหลายตัวมากเลย อ่ะ ถอดอันนี้ออก อันนี้ถอดออก อ่ะ ลองตัวนี้ ใช้โทนสีเขียวนะคะ โทนสีเขียว เหลือหนึ่งนาทีสี่สิบแปดวินะคะ เอาเข้มๆนิดนึง เย้เสร็จ จริงๆ green นะ Why don't you this one? I'll try try โอเค ชอบจังเลยอ่ะ Princess Dress เออ ดูแปลกตาดี ขอ มงกุฎนะคะ สีเขียว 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 อืม สวยมาก perfect มีรองเท้า มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเข้าไปทำผม ทำหน้า มีละ มีเวลาไม่เยอะนะคะ อันนี้สวยสุด ชอบสีนี้ นี่ สวย เราขอไปสีนี้ ยี่สิบเก้าวิ โอ้ สวยมาก โอ้ ต้องมีนะ Come on baby. Yeah, okay, finally I'm done. โอ้ ไม่มีเล็บ เล็บ เล็บ Come on อยู่ตรงไหนนะ สองวิ โอ้ time โห รีบมากเลย I'm rushing ทุกคนสวยมากเลยนะคะ Everybody look gorgeous.
โอ้ สวยอะ น่ารักมากนะคะ อ๋อ นี่ก็สวย สวยจริงๆ She look gorgeous. Excuse me. โอ้ สวยมากเลย Give everybody five star ให้ ห้า คะแนนเลยนะคะ น่ารักมาก นี่ก็น่ารักอะ Frog Frog ว้าว อันนี้ของเราเอง หลายชุดมากเลยนะคะอันนี้ อ๋อ ยังไม่เป๊ะนะคะ คือยังแบบ ไม่เป๊ะอะ อันนี้ก็น่ารัก Alina Her name Arena ชื่ออารีนานะคะ โอ้ ผมสวยมาก ชอบมากเลย อันนี้ก็สวยนะคะ ถึงแม้ทั้งตัวจะเป็นสีเขียวน่าจะเป็นทิงเกอร์เบล อันนี้ก็น่ารักนะคะ ง่ายๆ โอ้ สวยจังเลย Cutie cutie baby แล้วคนที่ชนะนะคะ กำลังโหลด อ้อ เก่งมากๆ ดูสิ อู้ เราได้ที่เท่าไหร่เอ่ย เราได้ที่แปดนะคะ ยี่สิบ คะแนน ถือว่ามีคนโหวตให้เยอะเหมือนกันนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่เกมหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Where I am อ๋อ อยู่นี่ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัส